เต็มมากทุกคน
คือสิอยากแห้งนะเสี่ยว คือสิหิว
นี่เราเป็นแม่
สบาย
สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮามาในทีมชุดนักเรียนทุกคนมื้อนี้ก็จัดงาน อันกินเลง ปีใหม่เนาะทุกคนเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะอันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ครูยิ้มให้หนึ่งกลีบค่ะ
ครูยิ้มสวยมากเลยค่ะ
สบายดีค่ะ กิจกรรมโรงเรียนค่ะ
อุ๊ย เด็กหญิงอะไรนะเด็กหญิงอะไรก่อน
หนู อยู่ที่ไหนคะลูก
ไม่อยากไปโรงเรียน
เนนไปหาเด็กชายแป๊ะ
เด็กหญิง
ไป เด็กหญิงแป๊ะพูดอะไรนะแป๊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 ะสี
มี
<laughs>
พ่อ อุ๊ย
อันนี้พี่แป๊ะเป็นสีมีหอม เป็นสีหมีหอม
อุ้ยดูแต่ละทีมแต่ละทีมดูแต่ละทีม
คือโรงเรียนเคฟูค่ะ
ว้าว
โรงเรียนเคฟูค่ะ
นี่แต่ เลิศมากเนี่ย
ใช่ซอกินเดี๋ยววะ
นี่ทุกคนบางในแต่ละคนนะทุกคนป้าแบบว่า เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวน้อง
จำไม่ได้
Lee จะถ่ายเบิ่งนะพ่อน้อง Lee จับอันจับเนี่ยแน่หน่อยหนึ่งเนาะนี่ อุ้ยอันนี้มาในทีมสุดโรงเรียน นี่แต่ละคน พ่อแป๊ะ
สบายดีค่ะสบายดี
อุ้ยสวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยสวยมากเลยทุกคนอุ้ย จุมุจุมุ
ยิ้มเป็นหนึ่งกลิบค่ะ
ยิ้มอุ้ยยิ้มสวยมากคุณครู ไปดูแต่ละคน อันนี้ทีมชาย สบายดี เนาะอันนี้จะเป็นทีมชายป้ามีทางนักเลงมีทางแบบ คุณพ่อสวัสดีค่ะคุณพ่อ ทุกคนพ่อแสน นี่หลานนี่ โอ้แต่ละทีมเนาะ อุ้ยเล่นดีกันทุกคนเลย เลิศมาก นี่ ว้าสองสาวนี่แบบฟุ้งฟิ้งคุณหนูอินเตอร์มากค่ะ นี่ทุกคน นี่ เนาะบรรยากาศ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน นักเรียนทั้งหลายสวัสดีปีใหม่
เบิ่งแต่ละทีม เค้กฟูสครูเนาะทุกคนนะจะมา มองเห็นกันเนาะนี่เพราะแบบจะเต็มมากทุกคน แต่ละทีม
อาจารย์ใหญ่
นี่แต่ละคนเนาะ
ทำงานกันอย่างเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวจริงๆนะคะ ทุกคนจะทราบได้ว่าเรารักกันเพราะเราอยู่ด้วยกันจริงไหมคะ ขอให้ทุกคนรักกันแบบนี้นะ
จริงครับ คร
ครั
บั
บ
เชิญครับ เอาละ รางวัลต่อไป
บรรยากาศภายในงาน
สิ่งที่ทุกคนลอยคอ เป็นการประกาศ กรรมการคอยให้คะแนนด้วยนะครับ
ແລະນີ້ກໍເປັນຮູບພາບທີ່ตอนน้องลีเต้นเนาะ น้องลีบ่ได้เอาคลิปมาใส่เนาะ เพราะว่าຢ້ານຕິດລິຂະສິດເນາະທຸกคน นี่ก็คือรูปภาพตอนน้องลีเต้นเพลงแอวลั่นปัดเนาะ และนี่ก็คือรูปภาพของเฮากับฮันนี่ตอนฟ้อนนะทุกคน นี่เนาะ ต่อมาก็จะเป็นຮູບຂອງแม่วีขึ้นไปຮັບລາງວັນເນາະ ແລະນີ້ກໍຄືເຮົາກັບນ້ອງຮັນນີ້ ອັນນີ້ກໍຮູບຕອນຈັບສະຫຼາກນະທຸກຄົນ ນີ້ ບາງຄົນກໍໄດ້ລົດ ບາງຄົນກໍໄດ້ພັດລົມ ແຕ່ນ້ອງລີໄດ້ເປັນເຄື່ອງປັ່ນ. ອັນນີ້ຮູບຂອງຄອບຄົວເຮົາ. ນີ້ຮູບຕອນຂຶ້ນໄປຮັບລາງວັນຕອນເຕັ້ນແລ້ວ. ນີ້ ແລ້ວຮູບເຮົາກໍຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້. ດຽວເຮົາຊິພາໄປຕໍ່ທີມຊຸດຄົນລວຍກັນຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາໃນທີມຊຸດຄົນລວຍ. ສ່ວນນີ້ແມ່ນແບບເຊຍເນາະ ອາເຊຍ ອາເຊຍ ອັນນີ້ແບບພໍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ຄຸນໜູກະຈາຍເບິ່ງແບບແຕ່ລະທີມມັນມີສາມທີມທຸກຄົນ ມີຄົນລວຍ ຄົນຈົນ ແລ້ວກະຊຸດນອນທຸກຄົນເນາະ. ດຽວພາມາເບິ່ງ ໄປ. ແຕ່ລະຄົນ ອັນນີ້ທີມຊຸດນອນ ຊຸດນອ น ของจริง อันนี้จะเป็นทีมคนจน อันนี้ทีมคนรวยของแท้นี่นะ รวยจริง โอ้ พี่ พี่นัท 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 เป็นพ่อค้าอะไรนะคะ
เป็นคนรวย
คนรวย โอ้โห
มีเงินใช้ไหมล่ะเราอะ
มี ไม่มีค่ะ
ไม่มี พี่จะให้ เอาที่เท่าไหร่
เอาประมาณสัก 100 ล้านนะคะ
ได้ เอาไป 20 ล้านก่อน ฉีกให้ไปเลย เอาไปขึ้นเงินนะ เอาไปขึ้นเงินเลยนะ
โอ้โห ทุกคน นี่เศรษฐีดูไบนำนะ ของจริงเลย ชุดนอนทั้งนั้น ฮันนี่สวยมากทุกคน ดูน้อง เลิศมากค่ะ นี่ อุ้ย ทีมเฮาสวยทุกคน สวยมาก แต่ละคนคือแบบ อันนี้รวยจริง อันนี้มาจากไหนคะ อันนี้มาจากไหน อันนี้มาจากไหนคะ คุณหญิง มาดามนะเนี่ย <laughs> มาดามมาก แม่น้อย แม่น้อย โอ้โห เจ้าของตลาดวะนี่ <laughs> โอ้โห ทองเม็ดใหญ่มาก อาโซ ดูแต่ละคนเด้อ โอ้โห อันนี้ช่องหยัง ช่องหยังอันนี้ <laughs> ช่องเอ ช่องเอ ไอ้จอด อ้ายเฮาทุกคน ทำไมล่ะคะ
นอนไม่ได้นอน
อุ้ย เลิศมาก อุ้ย สวยทุกคน คือแบบแต่ละคน โอ้โห ปอปอเราเอง พ่อ โอ้ย พี่พัน อุ้ย แต่ละคน แล้วมาไปทีมคนรวยต่อเนาะทุกคน มานี่
มาคนรวย คนรวยยังคานมาอยู่ แก๊งคนรวยก่อน มาคนรวยมาก่อน
โอ้ ลูกคนรวยนะ
อันนี้ກໍເປັນຕອນເດີນຂະບວນເນາະທຸກຄົນນີ້ ອັນນີ້ມີແຕ່ທີມຄົນລວຍເດີ ທີມຄົນລວຍຍ່າງກ່ອນທຸກຄົນ.
อุ้ย เขินเด้ ทุกคน มาเจอทุกคน อันนี้จะเป็นทีมคนรวยเนาะ ทางหลังนี่ ถึงกับคำว่ารวยจริงนะทุกคน เบิ่ง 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 มีแต่คนงามๆ เนาะ รวยจริง รวยจริง อันนี้ชุดนอนของแท้นะนี่นะ สวัสดีสาวๆ อันนี้ทีมคนลอยแล้วนี่ อันนี้มาดามเอาเลยนี่นะ
ไปเลย ไปเลย
ทุกคน คนหลายแฮงเนาะนี่ ไอ้เสือ ไอ้เสือ ปาด รวยอะเลียล้อเด้อนี่ มาจากประเทศใดเด้อเนาะ เว้าภาษาหน่อยแม่ มิดหยัง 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 มิสเตอร์หยัง
มิสเตอร์ฟองสมุทร
โอ้โห มิสเตอร์ฟองสมุทร อันนี้แม่นทีมเฮาเนาะนี่ โอ้ สบายดีทุกคน สบายดีแป้ง มาในทีมหยังอีหล่า
คนจนนะ
สิไปไสนี่ฮะ
ไปขายพวงมาลัย
ไปขายพวงมาลัย
บ่มีเงินกินข้าว บ่ได้อาบน้ำมาหลายมื้อแล้ว
คนจนเนาะนี่นะเนาะ พี่มด ไม่เหมือนมาก
โอ้ย สงสาร
พี่จอนไปไสเอ่ย
มาแต่สวน
มาแต่สวน ไปขุดมันในไสเด้อเนาะ ขายบ่เอื้อย ขายบ่ ถุงละจักบาท 20 บาท 20 บาท 20,000 โอ้ย ข่อยบ่ซื้อเด้อ แต่ละคนสวยแฮงทุกคน คอมเมนต์มาดู เพื่อสิได้ที่หนึ่ง ทุกคนเบิ่งพ่อแสน คนจนบ่นี่นะ ใครทำให้พ่อเรา เดี๋ยวเสื้อถงค่ะ เดี๋ยวเสื้อถงนะ
เดี๋ยวกูเอาธงแป๊บนึง
เอาถงมา อันนี้กะมาเชบานเนาะ ชิงกับผู้บริหารทุกคน นี่ เลิศมากทุกคน ทุกคน แม่วีเสื้อชุดนอน ชุดนอน แม่ชุดนอนกับลูก ลูกได้คนเลยแม่
ก็ยับออกไปอีก มันจะเห็น
นี่ เอาไหม ไม่เอา เอามา
เกินแล้วนะ
มาเจ๊ อันนี้เจ๊เนาะ อันนี้โตมาในทีมเลย เป็นเจ๊ เจ๊หยัง เจ๊หยัง
เจ๊แพง
เจ๊แพง ขายอะไร
เจ๊แล้วก็แพงด้วยเหรอ
แม่บาน
เอาเลย พอแล้ว พอแล้ว
ไปเลย
ไปหาถ่ายพวกมัน
แป้ง
โอ้ย แป้งเอ้ย
ตา
พ่อแสน พ่อแสนอยู่พุ่น โอ้ พ่อแสน พ่อแสน อันนี้สาวพร โอ้ย บ่าวแม็ก บ่าวแม็กกับสาวพร โอ้ย สงสารพ่อ ไปใส่เด้อเนาะ
ตอนนี้บ้านก็กำลังดุเดือดเนาะทุกคน แม่ สาวฮันนี่เนาะ สาวฮันนี่ สาวแปง มาเบิ่งเศรษฐีเฮา เศรษฐี เศรษฐี ເອົາ ກຳນັນຖອດເອົາແລ້ວບໍ່ກຳນັນ?
ถอดออกแล้ว
ขออนุญาตเด้อ
มาหาคนงาม
พี่นัทนอนหรือยัง พี่นัทนอนหรือยัง โอ้ย ชุดนี้ธีมคนนอนเนาะ อันนี้ชุมคนนอนของจริงนี่นี่
ใช่ ใช่
มา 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 พี่มี โอ้ย มีมุ้งด้วยนะทุกคน นี่
มีหมอน
มีหมอนด้วย
มีน้องเป็ดด้วยนะ นอนค่ะ กินแล้วก็นอนเลยค่ะ
โอ้ย ไอ้จอร์ด อุ้ย ใกล้จะนอนหรือยัง
อีกสองชามนะครับ
อันนี้ซีชุดนอนเนาะ โอ้ ว่าจังใดเนาะ ว่าจังใดเนาะ อุ้ย อันนี้ทีมคนนอนเนาะ ผู้ใดเป็นแม่ของอันสาวการ์ตูนก็มาเก็บเอาเด้อ เอาเมือนอน โอ้โห เล่นใหญ่มากทุกคน เฮ้ย ขายยังเฮ้ย
ป้าป้า
ป้าป้าอยู่ไส
ป้าป้า
มาม่า
มาม่า
ปอปอ
ปอปอ
ซื้อซอยแน่
พวงจักบาทเฮ้ย
พวง 5 บาท
คนรวยสิซื้อ พวง 5 บาท เอ้ย คือเด้เฮ้ย อันนี้ทีมหยังเฮ้ย อันนี้ทีมชุดนอนอ่ะ กินนมนอนลูกนอน อ่ะ นอน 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 โอเค โอเค นอนสาหลา หลับตาเอ่ยสีกอม อ่ะ นอน นอน อันนั้นทุกคนมาเบิ่ง ทีมแถวนี้แม่นทีมคนจนเนาะ นี่ปอปอนี่
นี่มึงเบิ่ง นี่ ปอปอมึงคนจนเนี่ย
โอ้ ปอปอมีพลังในถุงนะคะ
จะมีติบเข่า มีคนจนเนาะ แจ่วปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะ
ติบเข่าก็มีเด้อทุกคน ยาย ขายหยังมื้อนี้ บ่มีหยังขาย แม่
เชียร์บอลนะ
เชียร์บอลหน่อย
3-3 เลยลูก
พี่นัท ไปใส่ไปมา มาแต่ไส เออ สาวพร โอ้ย ไปได้ปอปอ มื้อนี้เฮ็ดหยัง
เชียร์บอลครับ เชียร์บอล
แต่ละทีม นี่เนาะทุกคน ภายในงาน ดูเดินแห่งทางสิเบิ่งบ้านเลย อันนี้ ผ้าขี้ริ้วห่อทอง อันนี้ทีมคนจนเนาะ ซื้อทีม ไปลิตาไป ไปในเด้อ ไปในเด้อ ເພງມາເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ทางผู้กินของกินอยู่ อันนี้นางฟ้า อันนี้คุณแม่นะคะทุกคน คุณแม่อยู่ในทีมคนจน ทุกคนนะ บริจาคเงินเถอะคุณแม่เฮาแน่ นี่คุณแม่เฮานะ ผู้ คุณแม่น้อย สบายดี แนะนำโตแน่เด้อ ຊື່ຫຍັງເນາະ? ມື້ນີ້ມາໃນອັນທີມຫຍັງ?
คนจน
คนจน มื้อนี้ไปขายหยัง?
ขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่ เจ้าขายลอตเตอรี่ดูคำหนึ่ง
ลอตเตอรี่ค่ะ ลอตเตอรี่
มีแฟนยังคะ?
ทำอะไรอยู่
นั่งขอทาน ซื้อพวงมาลัยไหม?
ไม่มีตังค์
ซื้อพวงมาลัย พวงมาลัยไหม? ถ่ายรูปให้หน่อย
นั่งเรา
ถ่ายรูปให้หน่อย เชิญลุกมา ຄືຊິຢາກແຮງນະສ່ຽວ ຄືຊິຫິວ.
นี่เราเป็นแม่ อันนี้คนจน อันนี้คนรวย งามเด้นี่
ມາຮອດນີ້ຄລິບຂອງເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະທຸกคน. ອັນນີ້ຄືຄລິບກິດຈະກຳປີໃໝ່ທີ່ເຮົາພາກັນຫຼິ້ນ ຫຼືວ່າສັງສັນໃນງານເນາະ. ມີຈັດເປັນທີມຊຸດນັກຮຽນ ແລະກະຊຸດຄົນລວຍຄົນຈົນເນາະທຸກຄົນ. ແລະນີ້ກໍຄືຮູບພາບເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຮົາຖ່າຍກັບນ້ອງຮັນນີ ຕອນເຮົາໃສ່ຊຸດຄົນລວຍເນາະ ເຮົາຖ່າຍ ແລະກະຮູບພາບຖ່າຍລວມກັບໝູ່ຄູ່ໃນທີມ. ອັນນີ້ເປັນພາບຕອນເດີນຂະບວນເນາະທຸກຄົນ.
ນີ້ ຮູບພາບກໍຊິປະມານນີ້. ນີ້ ອັນນີ້ຖ່າຍພາບລວມ. ອັນນີ້ແມ່ນຮູບເຮົາກັບນີ້ສອງຄົນ. ນີ້ ມາຮອດນີ້ເຮົາກະຊິຂໍຂອບໃຈທຸກໆຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຄລິບນີ້ຈົນຈົບ. ເຊິ່ງຄລິບນີ້ກະເປັນຄລິບເກົ່າຂອງນ້ອງ Lee ເນາະ ຕັ້ງແຕ່ປີທີ່ແລ້ວ, ແຕ່ວ່ານ້ອງ Lee ເພິ່ງຈະໄດ້ມີເວລາມາຕັດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງນີ້. ບາຍບາຍ, ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມເດີ້. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈແດ່ເດີ້. ຖ້າຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປ ຢ່າວ່າກັນເດີ້ທຸກຄົນທີ່ນ້ອງ Lee ເອົາຄລິບເກົ່າມາລົງ. ບາຍບາຍ, ຂໍຂອບໃຈເດີ້.